กินยังไงนะ สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะจากช่อง Story ค่ะ คิดอยู่ว่าพี่มินเนี่ยได้ตัวนี้มา ก็ซื้อมาจากร้านขนมนั่นแหละค่ะ ขนมของเกาหลีญี่ปุ่นอะไรก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าในรูปเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบว่าชงกินกับนม อันนี้ที่เอามามันเป็นรสโอริโอเนาะ ถ้าจะเป็นรสโอริโอนะคะ แล้วพี่มินก็เตรียมนี่มาเลยแก้ว นมที่พี่มินหาได้นะคะ ก็เป็นแอลลีนนะคะ แอลลีนรสคล้ายๆผสมชาขาวนี่ เดี๋ยวเราจะ ลองผสมกันดูนะ แล้วจะลองชิมว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงนะคะ ลองเทนมลงไปในแก้วก่อน หมดแล้ว ลองชิมรสชาตินมก่อนนะคะ มันเป็นนมรสชาเนาะ โอเค แล้วที่มินจะลองแกะซองเนี้ยรสโอริโอผสมลงไปดู ดูกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะ โอเค แกะเลย นี่ มันจะเป็นด้านให้แกะตรงนี้ใช่ไหม ก็เคาะให้มันลงไปก่อน หูหอมโอริโอ ผสมเลย มันจะเทลงไปหมดเลย นี่ ดูหน้าตาค่ะ หน้าตา คนค่ะ คน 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 สีออกโอวัลติน ดูสี ดูสี สีเป็นโอวัลตินเลย เห็นไหม มันจะคน แต่ถ้าน้องๆที่บ้านเนี่ยเอามารีวิวแบบพี่มินนะ แล้วเป็นไม่ใช่นมรสเด็กพี่มินก็ลองนมรสจืดดูก็ได้นะคะ ลองชิม อร่อยมาก ซองนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าซื้อมา10กว่าบาทนะ 15หรือเปล่านะจำไม่ได้นะ จากนมจืดรสชา กลายเป็นนมรสช็อกโกแลต อร่อยมาก ยอมรับเลยว่าอร่อยมาก แล้วเป็นการกินครั้งแรกที่รู้สึกแบบ เฮ้ย มันจะกินได้หรือเปล่า ลองชิม ไม่มีรสกลิ่นของรสนมแอลลีนหรือไม่มีกลิ่นของนมรสชาเลยนะคะ คือรสชาติที่ชิมตอนแรกคือออกคล้ายๆกับชา ไม่มีกลิ่นเลยพอเราใส่ได้ใหม่ปุ๊บ เหมือนเรากินนมช็อกโกแลตเลยค่ะน้องๆ อร่อยมากพี่มี confirm ว่าอร่อยจริงๆ อยากให้ลอง รู้สึกเสียดายมากที่ซื้อมารีวิวแค่รสเดียว ไว้วันหลังถ้าพี่มินได้ไปอีกพี่มินจะซื้อมาหลายๆรสนะเพราะพี่เท่าที่เห็นมันจะมีมา4รสนะมีช็อกโกแลต มีโอรีโอ แล้วก็รสอะไรสักอย่างจำสตรอเบอรี่นะ อีกรสนึงพี่มินจำไม่ได้นะคะ โอเค อร่อยมากแล้วไว้คลิปหน้าจะมารีวิวให้ดูถ้าสมมติว่าพี่มินเจออีกนะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะ รีวิวนี่เลย ขนมแปลกๆนำเข้า ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวว่ามีอะไรคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะคะ อยากให้รีวิวอะไรคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่มินจะเอาอะไรมารีวิว ขนมของเล่นเก็บความรู้แฮมสเตอร์อะไร ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย